จังหวัดสมุทรปราการ รวมพลังอช สานพลังแก้จน พัฒนาคนอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง นายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด รวมพลังอช สานพลังแก้จน พัฒนาคนอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง โดยมีข้าราชการจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรปราการ คณะผู้บริหารจากเทศบาลตำบลเทพารักษ์ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และอาสาพัฒนาชุมชนทุกอำเภอ เข้าร่วมกิจกรรม ณ สวนสาธารณะเทศบาลตำบลเทพารักษ์ โดยมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมทางศาสนา เทศนาธรรม เรื่อง ความสามัคคี และการร่วมมือทำงานเพื่อพัฒนาชุมชน การร่วมถวายสังฆทานและทอดผ้าป่าสามัคคี สอง การแสดงพลังอาสาพัฒนาชุมชน อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และกล่าวคำปฏิญาณตนในการปฏิบัติงาน สาม การมอบประกาศเกียรติบัตรแก่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่นจำนวน สิบสอง ราย สี่ การจัดบอร์ดนิทรรศการเพื่อประชาสัมพันธ์ผลงานของอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของทุกอำเภอ
รักในเชื้อชาติ รักแผ่นพื้นดิน รักเจ้าแผ่นดินท้องถิ่นเมืองไทยรักไว้ตลอดกาลสร้างหลักฐานและมีงานทำ
และ ห้า กิจกรรมเอามือสามัคคีด้วยการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร
แรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
หากินเป็นสุข
เราบุกเราทำไม่รำไร สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า
เกิดความสมบูรณ์พูนสุขพลัน เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี